โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่มา ตอนนี้ก็ผมมารอหาขบวน 107 นะครับ มารอบสุดท้ายของวันนะครับ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกว่าที่ผมจะว่าถ่ายคือ 9108 52 1314 ขบวน 10 เพราะว่า ฝนตกอะทุกคน ใช่ทุกคนมันฝนตกอะใช่ไหม มันก็เลยถ่ายรถไฟไม่ได้อะทุกคนเพราะว่ามันอะไรอะมันตกมาใช่ไหม แล้วก็ ถ้า รถไฟทับปีกได้ดูคลิปนี้นะ <laughs> คอมเมนต์มาสักนิดนึงค่ะว่า เออ บอกว่าอะไรอะ มันฝนตกอะทุกคนมันถ่ายไม่ได้อะทุกคนเพราะว่าการฝนตกใช่ไหมนั่นแหละมันต้องอยู่บ้านทุกคนห้ามออกนอกบ้าน แต่ว่าเมื่อกี้ก็ไปหาข้อมูลใน Google โห ตกประมาณสักโห40 กว่าถึง50กว่า60กว่าอะไรเนี่ย 60% อะไรโหตกหนักมาก ถ้าเป็นคนนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยว พี่อยากจะไปไหว้พระขอพรว่าพรุ่งนี้อย่าตกเลย เพราะว่าพี่ถ่ายรถไฟไม่ได้ เนาะ ถ่ายรถไฟยังถ้าถ่ายรถไฟยังได้อย่างเช่นรอบกลางคืนเนี่ยหนูอาจจะมาถ่ายประจำ แต่ว่าย้อนฝนตกอะทุกคนตอนนี้ก็พี่อยู่ตรงสถานีนะครับอยู่ตรง ห้องผู้โดยสารนะครับเนาะ ก็ พี่อะ ขอโทษ รถไฟทับบี้ว่าพี่อะถ่ายรถกลางคืนไม่ได้ เพราะว่าฝนตกเนาะถ้า พรุ่งนี้เป็นไปได้นะถ้าพรุ่งนี้เป็นไปได้ว่าไม่รู้จะตกหรือเปล่า เนาะถ้าวันนี้เป็นไปได้ว่าจะตกหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องลองดูเนาะเพราะว่ายังอีกไม่นานเนาะ ก็ไม่มีแล้วนะก็เดี๋ยววันที่ 9เดี๋ยวผมจะเดินทาง แล้วเดินทางนั่งรถไฟจาก 108 จากบางหัวหน้าไปลงที่กรุงกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปต่อรถเมล์ฟรีแล้วก็นั่ง รถธรรมดา 283 จาก กรุงเทพหัวลำโพงไปบ้านของตาหลวง แต่ขากลับนั่งรถสปีดเตอร์ขบวนรถเร็ว 998 จากบ้านของตำรวจไปที่กรุงเทพนะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอถ่าย 107 ก่อนเนาะตอนนี้ 107 เพิ่งผ่าน พับกิจนะครับจะนำเข้าตุมแสงนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้อย่าพี่ขอถ่ายก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตกหรือเปล่าเนาะโอเค สวัสดีครับ โอเค